สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ พามาดูเรือนกล้วยไม้ของป้าเปียกที่หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้กำลังจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ รู้แต่ว่า มีการปรับปรุง ที่มันพัง ไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเหมือนที่ป้าเปียกเรียนให้ทราบนะคะก็ก็ เรือนกล้วยไม้ที่อยู่ตรงนี้มันใกล้บ้านมากนะคะเนี่ย มันก็อยู่ใกล้ตัวบ้าน แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงรถนะคะ แต่ถ้าเราปล่อยให้รกร้างทิ้งร้างว่างเปล่าเอาไว้ ท่านก็บอกว่า มีของ สิ่งของที่ปลักหักพังอยู่ภายในบ้านมันก็ไม่ดีนะคะ ก็จำเป็นต้องรื้อลงแล้วก็ ปรับปรุงใหม่นะคะที่สำคัญ ตรงนี้ ก็จะเป็นที่ที่ เป็นที่ที่ อะไรตอนนี้อุบไว้ก่อน <laughs> รู้แต่ว่า ปรับปรุงเสร็จแล้วจะต้องดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำอยู่ส่วนบนนะคะส่วนบนหลังคานะคะกำลังจะติด ฝ้ารอบ หลังคานะคะ ตอนนี้ก็มาซื้ออุปกรณ์นะคะ
ฟังมา
วันนี้มาซื้ออุปกรณ์แต่ก็ไม่รู้นะ ว่าจะได้ของกลับบ้านไหมเพราะว่ารถที่ใส่นี้ก็ยากอยู่นะคะ
มัด ฟังมัดปุ๊บ มันติดแปด
เป็นอุปกรณ์ที่จะไปต่อเติม
ฟังมามัดมัดไปก่อน
ห้อง นอนนะคะ
เดี๋ยวจะมามัด จะต่อฟังด้วยนะ
ตอนนี้ก็กำลังพยายามที่จะแพ็คของใส่รถนะคะไม่รู้ว่าจะใส่ไปได้แค่ไหนนะคะ ทางพนักงานก็กำลัง ที่จะเซฟของอยู่นะคะตอนนี้ มีคนบอกว่ารถสี่ประตูเริ่มไม่ดีแล้วแหละ ตอนนี้ <laughs> น่าจะเป็นรถแคปที่จะดีกว่าไหมเวลาขนสินค้า
ลงไปเดินง่ายได้ยางเดินไม่เป็นหมด มันก็เป็นมันก็เป็นเลย
อืม
ได้เลย เนาะ ล็อกได้ ได้ได้นะมันสิล็อก สามเส้น
สำหรับสวนล่างนะคะ สวนล่างก็ ปรับปรุง ก็ต้องมีการปรับปรุงให้ให้ดีขึ้นนะคะ ต้อง ยกระดับให้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นที่พักอาศัยนะคะ ต่อไป ต้องเป็นที่พักอาศัย คือปรับปรุงใหม่ให้ ให้อยู่อาศัยได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ
ว่าว่าว่าผิดผิดผิด
จะเป็นห้อง ทรงโมเดิร์นเล็กๆ น่ารักนะคะ ที่ติดอยู่กับตัวบ้าน หลังใหญ่นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นเรือนกล้วยไม้ของป้าเปียค่ะ ตอนนี้คุณลุง คุณลุงก็กำลังดูการก่อสร้างนะคะ ขอยืมคำนั้นมา มาหน่อยนะคะ ของใครป้าเปียกก็จำไม่ได้นะ ที่เขาบอกว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ
สั่นห้องแน่ อย่าหงายลงมาเด้อ
อันนี้
จับดี
ป้าเปียกก็พามาดูภาพนะคะค่ะ ก่อสร้างห้องเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ ที่หลบมุมอยู่ตรง ต้นไม้แถวๆนี้นะคะ ประมาณว่าเป็นห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือโรงรถ ทำเพื่อที่จะให้ครอบครัวมันอบอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ไม่มีซากปรักหักพังด้วยนะคะ มองดูไปจากตรงนี้นะคะ ก็เหมือนบ้านเล็กในป่าใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ มีแต่ต้นไม้คงจะดูร่มรื่นร่มเย็นมากเลยนะคะสำหรับห้องเล็กๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คงจะร่มรื่นร่มเย็น อยู่สุขสบายนะคะ ยิ่งมองไปจากมุมนี้ยิ่งไม่เห็น ตัวบ้านเลยนะคะ มีป่าบังอยู่ตรงนี้นะคะ มีป่าใหญ่บังอยู่ตรงนี้เหมือนบ้านเล็กในป่าใหญ่จริงๆด้วยนะคะ พามาดูภายในบริเวณตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียง ห้องเล็กๆ เนื่องจากเรามีงบประมาณน้อยนะคะ ก็ทำตามประสา คนยากคนจนนี่แหละนะคะ ก็ ต่อออกมาจากตัวบ้านเล็กน้อยนะคะ เป็น ห้องเล็กๆ แต่ถ้าเราอยู่ เราจะอยู่บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ แต่หากมันมีความอบอุ่นมีความรักมันก็คงจะมีความสุขนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยึดเอาพื้นที่เรือนกล้วยไม้มาทำที่พัก เล็กๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตามประสาคนมีงบน้อยนะคะ อันนี้แหละค่ะ กระท่อมชมจันทร์ ของเรา ก็อยู่ด้วยกัน เรียกว่าอยู่ด้วยกันตามตามมีตามเกิดนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้เชยชม แล้วก็ อยู่กันตามประสาบ้านๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ชีวิตก็อยู่แบบง่ายๆนะคะ อยู่แบบไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมาย ต้นไม้ก็ออกดอกออกช่อให้เชยชม สำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับป้าเปียกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ